อัปเดตรถเข้าใหม่วันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะที่ขายดีมากๆเลยนะคะ กระบะนะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัวพิเศษนะงวดเพียง 6,200 บาทนะคะ ขอเงินจอง 100 บาทนะ ลูกค้ารับส่วนลดทันทีเลย 15,000 บาท สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับน้องบัวระใบบัว 38 อีกเช่นเคยนะ มาอัปเดตรถเข้าใหม่ให้ชมนะคะ คันนี้ก็เป็น Ford นะคะ XL Street ปี 2022 นะคะ เกียร์ธรรมดา เปิดราคาขายที่ 359,000 บาท เริ่มต้นฟรีดาวน์งวด 6,200 ตลอดสัญญานะ คันนี้ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ เป็นกระบะนะ แบรนด์รองฮิตนะคะ ตอนนี้แล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าหล่อแบบนี้เลยนะ แล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรสติกเกอร์คาดมาทั้งรอบคันนะคะ ตัวรถเป็นสีน้ำเงินตาไฟใสๆนะ ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ลูกค้าจ๋าได้เป็นล้อเดิมโรงงานเครื่อง 2.2 เกียร์ 6 สปีดนะคะ น้องหูดำด้ามจับสีดำมีคิ้วกันสาดนะคะ มาดูภายในกันบ้างนะ คันนี้ได้เดิมๆโรงงานไปนะคะ ท่อเดิมนะ เครื่องยนต์เดิมๆไม่ได้แต่งนะจ๊ะ คันนี้เลขไมล์ 64,000 กิโลเมตรนะ โอ้พวงมาลัยเบาหวิวเลยพี่จ๋านะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงโทรเข้าโทรออกนะ มีหน้าจอให้ touch screen ได้นะคะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ มีที่ใส่แก้วน้ำอีก 2 ช่อง แอร์แบ็กมี 1 ลูกที่เห็นนะคะ 2 ลูกนะ หมดแล้วหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วเนาะแอร์แบ็กมี 2 ลูก กระจกมองข้างปรับข้างนะคะ ระบบไฟฟ้านะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดู body รถนะคะ นี่สีเดิมโรงงานนะคะ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขคัสซีตัดต่อเลขตัวถังนะ เป็นตัว cab เปิดได้นะคะ ขึ้นง่ายลงสะดวกแต่นั่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะนี่นะคะ เป็นเบาะแบบนี้เลย ส่วนด้านนี้ก็เป็นสติกเกอร์มอกแผ่นเพจนะคะ อยู่ครบนะ รอบคันนะคะ สวยแบบนี้เลยนะ ถ้าเกิดมีร่องรอยนะคะ FC เห็นได้เลยนะ ถัดมานะคะเป็นท้ายรถนะคะ ตาไฟท้ายก็ใสๆเลยนะ กันชนไม่มีนะคะแม็กไลเนอร์ตรงรุ่นนะนี่ ตรงรุ่นนะคะ รถไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักมานะ ไม่ได้เจาะท้ายกระบะใส่คงใส่คอกไม่มีนะคะ แม็กไลเนอร์ยังไม่ช้ำเลยอะอุ้ยไม่60,000ยังไงก็คุ้มนะ งวด 6,200 บาทนะคะ หารถไปใช้งานยาวๆได้อีกหลายๆ ปีนะคะ แนะนำเลย ดูด้านนี้บ้างนะคะ นี่น็อตซอกประตูเดิมๆนะ แหกให้ดูทุกจุดจากลูกค้าจ๋านะคะ body เดิมสีเดิมนะคะหล่อๆสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องอีกสักนิดนึงนะ อันนี้ก็สตาร์ทเครื่องนะคะ ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ไม่รู้ว่ามันจะได้ยินไหมเนาะเพราะว่าใส่ไมค์อาจจะกันเสียงรบกวนนะจ๊ะ มา นะฝากระโปรงเป็นแบบโช้คนะคะ เปิดสบายมาก ระบบความปลอดภัยนะคะเบรก ABS นะ แบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้ค่ะหน้าเดิมๆนะคะ ฝาห้องเครื่องนะคะ หายสับสูญไปแล้วเนาะไม่รู้ว่ายี่ห้อนี้มีมาให้ไหมมีให้ไหมจ๊ะมีนะ แต่ว่ามันไม่อยู่แล้วนะคะ ใครอยากใส่ได้ใส่ให้ ฝากระโปรงนะคะแผ่นกันความร้อนไม่มีนะ ใครมองหารถกระบะไว้ใช้งานค่างวดถูกๆนะคะ เหลือเงินกินเหลือเงินใช้แนะนำคันนี้ได้เลย ต่างจังหวัดไม่ต้องมา ทางร้านมีบริการทำสัญญาให้ถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านรับรถแน่นอนแก้ว